เรื่องสามเณรผู้วิเศษแห่งนครจำปาสัก นานมาแล้วณนครจำปาสักอันเป็นแขวงหนึ่งของประเทศลาว เด็กน้อยผู้มีบุญบารมีคนหนึ่งได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมา และมีนามที่พ่อแม่ตั้งให้ว่าเด็กชายคำ เด็กชายคำเป็นเด็กที่เรียบร้อยว่านอนสอนง่าย เมื่ออายุได้5 ขวบผู้เป็นพ่อได้นำไปฝากเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคนั้น จนกระทั่งได้บวชเป็นเณร หลังจากบวชเป็นเณรแล้ว เณรคำได้ศึกษาวิชาเป็นเวลา3 ปี สามารถเจนจบวิชาอาคมและคัมภีร์ต่างๆ จนได้รับคำชื่นชมและยกย่องว่าเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศ เมื่อเจริญวัยอายุได้9 ขวบ พระอาจารย์ได้พิจารณาเห็นสมควร ส่งเสริมให้เณรคำได้ศึกษาเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ดีๆอีกต่อไป จึงได้นำไปฝากอยู่กับหลวงปู่สำเร็จลุน ดังนั้นเณรคำจึงได้ศึกษาวิชาต่างๆกับสำเร็จลุนมาโดยตลอด ด้วยอุปนิสัยของเณรคำที่ไม่เหมือนใคร ท่านชอบทำอะไรแปลกๆ เป็นคนชอบสนุกและขี้เล่น ในขณะเดียวกันก็มีสติปัญญาดีมีความเพียรสูง ได้ร่ำเรียนจนสำเร็จฌานสมาบัติ เชื่อกันว่าท่านสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ย่นย่อระยะหนทางได้ ด้วยบุคลิกลักษณะและอุปนิสัยของเณรคำ ที่ชอบทำอะไรแปลกๆและรักสนุก ทำให้บางครั้งเณรคำก็แกล้งนุ่งห่มผ้าขาดๆบ้าง ทำตัวสกปรกบ้าง เรื่องราวของเณรคำแม้เป็นเพียงคำเล่าขาน แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ได้รับการยืนยันจากพระเกจิอาจารย์ยุคใหม่หลายรูปที่ทรงอภิญญา ซึ่งท่านเหล่านี้ต่างมีโอกาสได้อยู่ร่วมสำนักเป็นศิษย์ของท่านสำเร็จลุนร่วมกับเณรคำมาก่อนทั้งนั้น อาทิ หลวงปู่คำคะนิง จุลมณี แห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่พรหมมาเขมจาโร วัดสวนผานางคอยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี และหลวงปู่ศรีทัตสุวรรณมาโจ สำหรับเรื่องราวของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนั้น มีการกล่าวถึงเณรคำแห่งนครจำปาสักบันทึกเอาไว้ในชีวประวัติของท่านดังต่อไปนี้ หลวงปู่คำคะนิงเดิมทีท่านเป็นฆราวาสมีครอบครัวอยู่ในศีลธรรมอันดีงามชอบปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำชอบใฝ่แสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆหลายแขนง ฝึกฝนทางด้านไสยเวทจนเกิดความชำนาญและได้ออกบวชเป็นตาปะขาวอยู่ตามป่าตามเขาชั่วระยะหนึ่ง ต่อมาก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของสำเร็จลุน เรียนวิชาอยู่ณภูเขาควายประเทศลาว เพื่อบำเพ็ญเพียรให้เกิดบารมีจนสามารถช่วยเหลือผู้คน ต่อมาตาปะขาวคำคะนิง ก็ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาในกาลภายหลัง ครั้งนั้นเณรคำได้ธุดงค์ไปยังภูงูประเทศลาว ได้พบกับตาปะขาวท่านหนึ่ง ยืนสงบนิ่งอยู่ไม่หายใจ สังเกตดูน่าจะยืนอยู่เป็นเวลานานมากแล้ว จนมีมดขึ้นมากัดตามลำตัว ใบหน้าหูตาเต็มไปหมด เณรคำจึงได้ไล่มดออกจากร่างของตาปะขาว แล้วจึงกำหนดจิตเข้าไปเรียกให้จิตของตาปะขาวคนนั้นกลับคืนสู่ร่างเดิม สักครู่ปรากฏว่าในร่างนั้นมีลมหายใจ เนื้อตัวเริ่มอุ่น และตาปะขาวนั้นก็ได้รู้สึกตัวอีกครั้ง ครั้นเมื่อได้สนทนากันจึงได้ทราบว่าตาปะขาวนั้นก็คือหลวงปู่คำคะนิง ซึ่งท่านมาอธิษฐานจิตเพื่อขอให้พบเณรคำณบริเวณดังกล่าว จากนั้นตาปะขาวคำคะนิงและเณรคำจึงได้เดินธุดงค์ร่วมกันและถ่ายทอดวิชาให้กันและกัน เณรคำแห่งนครจำปาสักนั้นพูดภาษามคธได้ สามารถพูดภาษากับสัตว์ร้ายต่างๆ เช่นเสือช้างสิงโตและผีสางได้ด้วย ตาปะขาวคำคะนิงก็ได้อยู่ร่วมกับเณรคำ วันหนึ่งเณรคำได้เรียกพวกสัตว์ดุร้ายต่างๆในป่านั้นมาพร้อมกับผีร้ายต่างๆ เช่นผีกองกอย ผีกองกอยก็คือผีที่มีลักษณะพิเศษตรงที่ว่า เท้าของผีกองกอยด้านหน้าจะกลับไปอยู่ด้านหลัง ข้างหลังจะกลับมาอยู่ข้างหน้า เณรคำจะเรียกสัตว์ร้ายทั้งหมดพร้อมทั้งผีดุร้ายต่างๆมาหมอบก้มกราบ แล้วแสดงธรรมเป็นภาษาสัตว์แล้วให้ศีลไม่ให้สัตว์ร้ายต่างๆหรือผีก่อกรรมทำเวรให้อยู่ในศีลในธรรม ส่วนตาปะขาวคำคะนิงนั้นสามารถฟังภาษาสัตว์ได้ แต่พูดไม่เป็น เวลาจะกินอะไรทำอะไรเณรคำก็มักจะเนรมิตเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่ตาปะขาวคำคะนิงเป็นอย่างยิ่ง ตาปะขาวคำคะนิงและเณรคำได้อยู่ที่ภูเขาอัศจรรย์ลูกนี้เป็นเวลาครึ่งเดือนกว่า จึงได้ออกเดินธุดงค์ไปด้วยกัน จนกระทั่งมาถึงภูเขาเอว มีลักษณะจะต้องเดินไต่ข้ามเหวไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งจะมีหินลูกหนึ่งเป็นทางข้าม ตาปะขาวคำคะนิงได้รับคำบอกเล่าจากเณรคำว่า มีพระกรรมฐานเอาชีวิตมาตายที่นี่เป็นจำนวนมาก เณรคำยืนยันชี้ลงไปให้ดูที่ก้นเหว ตาปะขาวคำคะนิงก้มลงไปดูเห็นมีแต่กระดูกเต็มไปหมด ตาปะขาวคำคะนิงได้รับคำบอกเล่าจากเณรคำว่า ผู้ที่จะข้ามไปได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่กล้าในฌานสมาบัติสี่เท่านั้น จึงจะข้ามไปได้ จากนั้นเณรคำก็ได้เดินข้ามให้ตาปะขาวคำคะนิงดู แต่ตาปะขาวคำคะนิงกลับข้ามไปไม่ได้ จึงได้นอนรอเณรคำอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเวลา7 วัน เณรคำจึงได้กลับมาหาแล้วบอกตาปะขาวคำคะนิงว่าฌานสมาบัติสี่ของตาปะขาวยังไม่แก่กล้าพอ ครั้งหนึ่งเณรคำและตาปะขาวคำคะนิง ได้ธุดงค์ไปณส่วนลึกของภูเขาควาย แดนมหัศจรรย์ ที่มีอำนาจลี้ลับ ผู้คนหลายต่อหลายชีวิตต่างดั้นด้นออกค้นหา เพื่อที่จะรับของบางอย่างที่วิเศษกว่าสรรพสิ่งบนโลกมนุษย์ สิ่งที่ทรงฤทธานุภาพ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลและอื่นๆในแดนหิมพานต์แห่งนี้ ที่ร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ซึ่งทุกๆคนต้องการเสาะหาเพื่อครอบครองเป็นเจ้าของ ด้วยความคาดหวังอยู่ในใจว่า ถ้าใครได้ครอบครองสิ่งเหล่านี้แล้ว จะทำให้ตนได้เป็นผู้อยู่เหนือธรรมชาติไปด้วย แต่เพราะการสร้างบุญบารมีมาไม่เพียงพอ จึงทำให้หลายต่อหลายชีวิตต้องเอาชีวิตมาทิ้งณที่นี่ ไม่ตายก็เป็นโรคประสาทกลับไป เพราะในป่าแห่งนี้มีอาถรรพ์ซุกซ่อนอยู่ ตาปะขาวคำคะนิงและเณรคำ ได้มาถึงหน้าผาแห่งหนึ่ง ที่ต้องข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าผาสูงชันประมาณ100เมตร มองดูน่ากลัวยิ่งนัก ถ้าหากใครตกลงไปแล้วคงไม่มีโอกาสรอดชีวิตได้ มองลงไปข้างล่างเห็นเมฆลอยอยู่เป็นฝอยๆ เห็นฝูงสัตว์ตัวเท่านิ้วมือ แค่มองลงไปนิดเดียวขาก็สั่นเทา ผาแห่งนี้ทราบว่าเป็นผาอริยะ พระอริยะผู้สำเร็จฌานอภิญญาเท่านั้น จึงจะสามารถเหาะผ่านข้ามไปได้ เมื่อมองลงไปด้านล่างของหน้าผา มีกองกระดูกของพระเป็นจำนวนมาก ที่พยายามจะข้ามผาแห่งนี้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เณรคำและตาปะขาวคำคะนิง ได้ปรึกษากันอยู่พักใหญ่ว่าจะทำอย่างไรดี สำหรับเณรคำนั้นสามารถเหาะข้ามผาอริยะแห่งนี้ไปได้อย่างสบาย แต่ตาปะขาวคำคะนิงไม่สามารถข้ามไปได้ จึงได้นั่งฝึกสมาธิอยู่หน้าผา โดยมีเณรคำคอยชี้แนะให้ ต่อมาจึงสามารถเหาะข้ามหน้าผาผ่านไปได้ ในระหว่างการเดินธุดงค์นั้น เณรคำแห่งนครจำปาสักกับตาปะขาวคำคะนิง ได้มีการประลองฤทธิ์กัน ย่นแผ่นดินใส่กันจนเกิดความศรัทธาในความสามารถซึ่งกันและกัน จนได้เดินไปถึงอ่างคำซึ่งมีลักษณะแปลกคือจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ น้ำในหนองน้ำนี้จะใสมาก สามารถมองเห็นกรวดหินดินทราย ถึงก้นหนองน้ำ แต่กลับไม่มีกรวดไม่มีทรายเลย มีแต่ทองคำจำนวนเป็นตันๆ จมอยู่ก้นหนองน้ำ พร้อมทั้งกระดูกคนเต็มไปหมด มีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดจะเอาทองคำ แต่ต้องมีอันเป็นไปแม้แต่ฝรั่งก็เช่นเดียวกัน ที่มีเครื่องมืออันทันสมัยลงไปเอากันได้ และได้เอาชีวิตไปทิ้งก็มีมาก ส่วนคนที่โชคดีกลับขึ้นมาพร้อมกับทองคำ แต่แล้วทองคำนั้นก็กลายเป็นดินเป็นหินไป นับว่าอ่างคำนี้แปลกและอัศจรรย์มาก จากนั้นเณรคำก็พาตาปะขาวคำคะนิงออกเดินธุดงค์ต่อไป ครั้งนั้นเณรคำกับตาปะขาวคำคะนิงได้เดินธุดงค์มาถึงภูเขาช้างแฉเขตเมืองพระลาน ที่บริเวณตรงนี้แปลกอยู่ที่ว่า มีบ้านเมืองรกร้างตั้งอยู่ประมาณ50หลังคาเรือน และบ้านเรือนเหล่านี้ก็กลายเป็นหินไปหมด อยู่เชิงเขาหิน และมีทางเดินขึ้นไปบนเขาหินนั้นมีประตูหินปิดอยู่เณรคำจึงเอามือตบประตูหินนั้น3ครั้ง ทันใดประตูหินที่ปิดก็เปิดออก เณรคำกับตาปะขาวคำคะนิงได้เดินเข้าไปในห้องภายใน ห้องนั้นมีหีบขนาดใหญ่ 4-5 หีบ เณรคำจึงเรียกตาปะขาวคำคะนิงเข้ามาดู แล้วเณรคำจึงเอามือตบฝาหีบหินใบใหญ่ใบหนึ่ง3ที ฝาหีบหินใบใหญ่นั้นก็เปิดออก ภายในหีบนั้นมีแต่แก้วแหวนเงินทอง ภาชนะของใช้เป็นทองคำทั้งหมด หลังจากนั้นเณรคำและตาปะขาวคำคะนิง ก็ได้นอนพักค้างแรมอยู่ในนั้น3วัน3คืน พอรุ่งเช้าวันที่4เณรคำและตาปะขาวคำคะนิง ได้มองเห็นหญิงสาวแต่งตัวเหมือนนางฟ้าบนสวรรค์ออกมาปรากฏตัวให้เห็น แล้วบอกให้เณรคำและตาปะขาวทราบว่ารีบออกไปจากที่นั้นหากอยากจะได้แก้วแหวนเงินทองอะไรก็เอาไปซะ พูดจบนางฟ้าองค์นั้นก็หายไปในประตูหินอีกด้านหนึ่ง เณรคำกับตาปะขาวคำคะนิงก็เดินตามไป เณรคำได้เอามือตบประตูหินนั้น3ที ประตูหินนั้นจึงเปิดออก เณรคำกับตาปะขาวคำคะนิงได้เดินผ่านเข้าไปถึง7ชั้น พบกับนางฟ้ากำลังทอผ้า เณรคำพร้อมกับตาปะขาวจึงเดินเข้าไปถามว่า ทอผ้าให้ใครและนางฟ้าชื่ออะไร นางฟ้าองค์นั้นตอบให้ทราบว่า ชื่อนางสีดา ที่กำลังทอผ้าอยู่นี้จะเอาไว้ให้พระศรีอริยเมตไตร ที่จะลงมาตรัสรู้ในโลกมนุษย์อีกไม่นาน พอนางฟ้าสีดาพูดจบ นางจึงบอกให้เณรคำและตาปะขาวคำคะนิงรีบออกไปจากที่นี่เพราะนางกลัวว่าจะมีอันตราย ผลสุดท้ายเณรคำและตาปะขาวคำคะนิงจึงออกจากที่นั้นไป มาพักอยู่ใต้ถุนเรือนซึ่งเป็นบ้านหิน50หลังข้างนอกพอพักได้ชั่วระยะหนึ่งเณรคำและตาปะขาวคำคะนิงได้มองเห็นพวกยักษ์เดินก้าวเข้ามาเป็นกลุ่มๆเดินผ่านตรงมาที่เณรคำและตาปะขาวคำคะนิงพักอยู่ ได้ยินพวกยักษ์พูดคุยว่าเดินหาพวกมนุษย์ที่เข้ามาในบริเวณแห่งนี้ เมื่อยักษ์เดินผ่านไป เณรคำกับตาปะขาวคำคะนิงจึงได้พากันเดินลงมา ระหว่างเดินลงมาก็พบแต่กองกระดูกเรียงรายสองข้างทางเต็มไปหมด เณรคำจึงได้พาตาปะขาวคำคะนิงลงมาถึงเชิงเขา พอมาถึงเชิงเขาก็พบเข้ากับพระกรรมฐานองค์หนึ่งปักกรดอยู่ เณรคำบอกกับพระกรรมฐานองค์นั้นว่าขอฝากโยมผ้าขาวคนนี้ด้วย พอพูดจบเณรคำก็หายตัวไปอย่างน่าอัศจรรย์ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครทราบข่าวคราวของเณรคำแห่งนครจำปาสักอีกเลย เณรคำหายไปไหน ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นี่คือปริศนาที่หลายคนอยากรู้และต้องการคำตอบ หลายคนสงสัยว่า จริงหรือที่ว่าเณรคำรูปนี้มีอายุมากกว่า 200 ปีแล้ว และจริงหรือที่ผู้คนส่วนหนึ่งต่างเชื่อว่า เณรคำแห่งนครจำปาสักยังไม่ตาย เพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นยังมีผู้คนล่ำลือกันว่า ยังคงเห็นเณรคำปรากฏตัวให้เห็นในที่ต่างๆอยู่เนืองๆ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องของเณรคำเณรผู้วิเศษนี้ คือเรื่องจริงที่ถูกเล่าขานเป็นตำนานสืบมาจนถึงยุคปัจจุบัน เรื่องราวของท่านยังคงเป็นปริศนาต่อไป คำว่าฌานวิสัย คือวิสัยของผู้ทรงฌานอภิญญานั้น ยากต่อการหาคำตอบ ทั้งลึกลับทั้งน่าอัศจรรย์ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ